กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ พิมพ์ภัทราวิชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช พรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ วันนี้ที่ฉันนำเรียนปัญหาเดือดร้อนที่เป็นปัญหาอยู่ตลอดทุกปีทุกหน้านะคะ พอถึงเวลาหน้ามังคุดท่านประธานขาจังหวัดนครศรีธรรมราช เราเดือดร้อนและเป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้เลยค่ะ วันนี้จึงอยากจะมานำเรียนท่านประธานพร้อมทวงถามหาทางแก้ไขปัญหานะคะอย่างถาวรค่ะ เมื่อ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาท่านประธานคะมังคุดออกสู่ตลาดของภาคใต้ค่ะ ช่วงเริ่มต้นเลยค่ะ ราคามา 70-100 บาทท่านประธานคะมังคุดภูเขาราคาดีค่ะ แต่มังคุดในโซนด้านล่าง ราคาค่อยๆดิ่งเหวตกลงมาค่ะ ตอนนี้ค่ะ รับซื้อกันอยู่ 25-30 บาทค่ะ ท่านประธานคะปัญหาค่ะมันอยู่ที่คนกำหนดราคาไม่ใช่เกษตรกรค่ะ แล้วคนรับซื้อเท่านั้นค่ะที่เป็นคนกำหนดราคาค่ะ วันนี้กลุ่มผู้รับซื้อหรือที่เรารู้จักกันในนามล้งมีจำนวนอยู่ไม่มากในจังหวัดค่ะ เมื่อถึงเวลาชาวบ้านไปสอยมังคุดมาแล้วค่ะจำเป็นต้องขายค่ะ เพราะมังคุดถึงเวลามันก็แข็งมันก็เสียค่ะ แต่เมื่อราคาเปิดมาเท่าไหร่ก็ต้องขายค่ะ นี่คือปัญหาที่เกิดวนเวียนซ้ำซากเป็นประจำ ดิฉันจึงจะ มาใช้พื้นที่ในสภาค่ะ เพื่อผ่านท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงพาณิชย์ หรือแม้แต่กระทรวง ดิจิทัลค่ะ วันนี้เราต้องแก้ปัญหาราคาพืชผลของพี่น้องเกษตรกรทั้งประเทศค่ะ และทำเป็นแผนแม่บท มีการแก้ปัญหาทั้งระยะสั้น ระยะกลาง ระยะยาวค่ะ ต้องมีการช่วยกันนะคะ ก่อนหน้าที่หน้ามังคุดจะออกมาค่ะ กระทรวงพาณิชย์ต้องชัดเจนค่ะ ว่าถ้ามังคุดล้นตลาดมา เรามีตลาดให้เกษตรกรสามารถรวมตัวกันแล้วส่งไปขายนะคะ เพื่อแข่งกับล้งได้ตรงไหนบ้างนะคะ กรมวิชาการเกษตรที่อ้างว่าวันนี้เนี่ยค่ะที่กลุ่มล้งอ้างว่าไม่มี GAP ท่านก็ต้องจัดนะคะเจ้าหน้าที่ให้เพียงพอค่ะ สามารถจะออก GAP ให้กับเกษตรกรนะคะได้ ถ้าท่านทำเองไม่ได้ค่ะ ท่านต้องจ้างเอาซอร์สค่ะ ไปช่วยทำให้ได้ 100% ครอบคลุมพื้นที่ทางล้งจะได้ไม่มีข้ออ้างค่ะ สำคัญที่สุดค่ะ วันนี้ถ้าคุณอ้างว่าถ้าหน่วยงานราชการอ้างว่ามังคุดไม่ใช่มังคุดคุณภาพ ทางหน่วยงานราชการก็ต้องไปช่วยส่งเสริมค่ะ มีทุนให้กับเกษตรกร มีความรู้ให้กับเกษตรกร และที่สำคัญต้องสร้างเกษตรกรให้เข้มแข็งค่ะ ให้เขาสามารถขายตรงสู่มือผู้บริโภคได้ค่ะ ช่วยลดต้นทุน ช่วยสร้างความเข้มแข็ง กระจายรายได้ กระจายโอกาส นี่คือหน้าที่ของข้าราชการของประเทศนี้ค่ะสิ่งที่ดิฉันกังวล ดิฉันไม่อยากให้เกษตรกรต้องเป็นเครื่องมือของการจับมือกันของผู้ประกอบการ และข้าราชการที่คิดไม่ดีต่อเกษตรกรขอบคุณค่ะ